สนับสนุนโดย ใหม่ โอเล่ ลูกอมสอดไส้นม รสนมกล้วยเกาหลี และรสนมถั่วแดงมัทฉะผสมคอลลาเจนด้วย
พบกับ Breaking Now สิบสี่ นาฬิกากับธนิการค่ะ วิปสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นัดหารือถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในวันนี้ค่ะ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช กล่าวว่าการประชุมวิปสนชในช่วงบ่ายวันนี้ จะหารือเรื่องการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และการสรรหาบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ในสัดส่วนของสนชจำนวน ห้า คนและเห็นว่าคณะกรรมาธิการยกร่าง ควรเป็นบุคคลที่มีความรู้เรื่องกฎหมายมหาชน เข้าใจเรื่องการเมืองการปกครอง มีประสบการณ์ด้านการเมืองในหลากหลายมิติ รวมทั้งจะเชิญคนนอกเข้ามาร่วมเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วย นักเคลื่อนไหวและคนดังต่างได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลวัยทีนในปีนี้ รวมถึงลูกสาวทั้งสองคนของผู้นำสหรัฐด้วยค่ะ นิตยสารไทม์ประกาศรายชื่อวัยรุ่นผู้ทรงอิทธิพลประจำปีนี้ ปรากฏว่ามาเลียวัย สิบหก ปี และซาชาวัย สิบสาม ปี ลูกสาวของประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐ ติดอันดับด้วยกันทั้งคู่ นอกจากนี้ยังมีมาลาลายูซาฟไซวัย สิบเจ็ด ปี เจ้าของรางวัลโนเบลสันติภาพคนล่าสุด ลอร์ดวัย สิบเจ็ด ปี นักร้องเจ้าของรางวัลแกรมมี่ชาวนิวซีแลนด์ โจชัววอง แกนนำประท้วงรัฐบาลจีนในฮ่องกง รวมถึงนักแสดงวัยรุ่นหลายคนอย่างโคอีเกรสมาเรส วัย สิบเจ็ด ปี และจาเดนสมิธ วัย สิบหก ปี ลูกชายของวิลสมิธด้วย โดยไทม์วิเคราะห์ว่าความมีอิทธิพลของวัยรุ่นเหล่านี้ จากจำนวนผู้ติดตามบนสังคมออนไลน์ ความสำเร็จทางธุรกิจ และความมีบทบาทสำคัญทางวัฒนธรรม พบกับ Breaking Now ได้ใหม่ในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ